จะเป็นอย่างไรถ้าคนทั้งเมืองหายไปไม่มีไฟฟ้าแต่ร้านเหล้ายังเปิดและมีเครื่องปั่นไฟสวัสดีครับทุกท่านกับผมนายขี้เมาเล่าหนังหนังที่ผมจะมาเล่าให้ฟังในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า Vanishing on seventh Street เป็นเรื่องแปลกๆของการที่ทุกคนหายไปเหลือแค่เพียงเสื้อผ้าเท่านั้นผมพร้อมแล้วผมเริ่มเลยนะครับหนังเปิดมาที่โรงหนังแห่งหนึ่งพอลเป็นพนักงานคุมเครื่องฉายในนั้นมืดพอจึงต้องใส่ไฟฉายคาดหัวตลอดเมื่อปรับทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้วพอก็มานั่งอ่านหนังสือเพื่อเป็นการฆ่าเวลาวันนี้พออ่านหนังสือชื่อความลึกลับของสสารมืดเป็นหนังสือเกี่ยวกับเรื่องอาณานิคมโลอาโนดที่หายสาบสูญและมีการกล่าวถึงคำว่าโครอาโทนเมื่ออ่านได้สักพักรู้สึกคอแห้งพอจึงไปร้านขายน้ำที่หน้าโรงวันนี้คนเยอะเพราะมีหนังหลายโรงสาวร้านขายน้ำถามพอว่าเขารู้ไหมว่าเธอชอบหนังแนวไหนพอตอบว่าไม่รู้สาวน้อยจึงบอกว่าถ้าอยากรู้ตอนว่างๆให้ลองไปค้นหาที่เธอพร้อมกับเล่นหูเล่นตาพอคิดในใจว่าเสร็จมึงละกูแล้วก็เดินกลับเข้าโรงหนังแต่แล้วไฟฟ้าก็ดับทุกอย่างตกอยู่ในความมืดยกเว้นพอที่มีไฟฉายคาดหัวพอดูในโรงหนังที่เคยมีคนนั่งดูอยู่เยอะแต่ตอนนี้กลับไม่เหลือใครเลยสักคนสักพักไฟสำรองก็ทำงานพอเดินออกมาด้านนอกเขาเห็นเสื้อผ้าข้าวของรวมถึงขนมต่างๆตกอยู่บนพื้นจำนวนมากแต่กลับไร้เงาของผู้คนทั้งๆที่เมื่อกี้นี้มีคนเยอะจนแทบจะเดินชนกันพอสำรวจไปทั่วห้างมีรปภคนหนึ่งที่ด้านบนพร้อมไฟฉายในมือเขาเรียกพอและถามว่าในโรงหนังมีคนอยู่บ้างไหมข้างนอกนี้ไม่รู้ทุกคนหายไปไหนกันหมดพอก็ตอบว่าไม่มีและตอนนี้ตัวเขาก็งงมากทั้งสองคนตัดสินใจจะขึ้นไปที่ออฟฟิศเพื่อถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นขณะเดินผ่านร้านขายเสื้อผ้ารปภเห็นอะไรบางอย่างเขาจะเดินเข้าไปดูไฟฉายของทั้งคู่เริ่มอ่อนแสงลงแล้วพี่รปภคนนั้นก็หายตัวไปเหลือเพียงเสื้อผ้าบนพื้นเท่านั้นพอเดินเข้าไปดูใกล้ๆมีเงามืดขนาดใหญ่พุ่งเข้ากระแทกตัวเขาจนสลบไปภาพตัดมาที่โรงพยาบาลที่นี่ก็ใช้ไฟสำรองเช่นกันโรสแมรี่หรือโรสเธอเป็นนักกายภาพบำบัดกำลังเดินหาผู้คนพร้อมกับไฟฉายในมือโรงพยาบาลที่ผู้คนมักจะพลุกพล่านแต่ตอนนี้มันทั้งมืดและเงียบจนแทบจะเป็นโรงพยาบาลร้างโรสเดินมาถึงห้องผ่าตัดที่นี่มีไฟสำรองแต่ตอนนี้เหลือเพียงคนไข้ที่ถูกเปิดช่องอกค้างไว้นอนอยู่เท่านั้นคนไข้รู้สึกตัวและพยายามร้องให้โรสช่วยแต่แล้วไฟเตียงผ่าตัดก็ดับลงร่างของชายผู้นั้นก็หายไปโรสเก็บไฟฉายขึ้นมาเธอนึกถึงใครบางคนที่ชื่อแมนนี่ตัดมาที่ลุกลุกเพิ่งจะได้เป็นนักข่าวภาคสนามของช่องเจ็ดเขาตื่นขึ้นมาพร้อมกับความหอมเพราะจุดเทียนหอมไว้ทั้งคืนเพสบอกว่าเธอจะมาหาเขาตอนสิบโมงก็ยังไม่เห็นมาตอนนี้โทรศัพท์ก็แบตหมดไฟฟ้าก็ดับลุกแต่งตัวไปทำงานเหมือนทุกวันเขาต้องเดินลงบันไดมาเพราะลิฟต์ใช้ไม่ได้ลุกเดินออกมาด้านนอกพร้อมกับอ่านหนังสือพิมพ์จนไม่ได้มองทางมันเป็นหนังสือพิมพ์ของเมื่อวานเมื่อเช้าคนส่งคงจะไม่มาเขาหยิบอะไรบางอย่างเมื่อมองดูมันก็คือแว่นตาที่กองอยู่กับเสื้อผ้าลุกเงยหน้าขึ้นก็ต้องแปลกใจกับสิ่งที่เห็นทั้งถนนไร้ผู้คนมีรถจอดกันละเกะละกะเสื้อผ้าจำนวนมากกองอยู่บนพื้นมีเพียงฝูงนกที่ออกมาหาอาหารบนท้องถนนมีเครื่องบินไฟลุกท่วมก่อนที่จะตกลงพื้นห่างจากเขาไม่ไกลลุกมาถึงข่าวช่องเจ็ดที่นี่ก็ร้างผู้คนเช่นเดียวกันเขาเดินตามหาเพสไปทั่วลุกได้โทรศัพท์ดาวเทียมที่โต๊ะเพสแต่มันก็ไม่มีแบตมีอะไรบางอย่างที่หน้าสตูดิโอเอ ภาพตัดมาที่ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหลังจากนั้น ลุคติดไฟไว้ตามตัว เดินหาดูรถว่าคันไหนที่ใช้ได้บ้าง แต่รถทุกคันแบตหมดเหมือนกันหมด มีชายคนหนึ่งวิ่งมาพร้อมกับไฟแช็กที่ไม่มีแก๊ส เขาพยายามจุดมันตลอดเพื่อให้มีแสงแม้ว่ามันจะน้อยนิด เขาทุบกระจกเพื่อขอให้ลุคช่วยแบ่งไฟให้สักอัน แต่ลุคเลือกที่จะล็อกรถและปล่อยให้เขาหายไปลุคหาของใช้ที่จำเป็นจากรถทุกคัน มีเด็กคนหนึ่งเธอชื่อบริอาน่าคอยดูเขาอยู่เงียบๆ ลุคได้ถ่านไฟฉายพลุแฟร์และปืนมาจากรถกระบะเก่าๆคันหนึ่ง ลุคได้ยินเสียงเพลง เขาพยายามจับว่าเสียงมาจากด้านไหน บริอาน่าเห็นเงาดำค่อยๆคืบคลานเข้ามา เธอรีบวิ่งหนีไป ลุควิ่งไปตามเสียงเพลง มันพาเข้ามาที่บาร์ซันนี่ ในนั้นไม่มีคน มีเพียงขวดเบียร์วางอยู่เกลื่อนเคาน์เตอร์ มีเหล้าวางอยู่เต็มชั้น สวรรค์ชัดๆ ตู้เพลงยังคงทำหน้าที่ของมัน เปิดเพลงแบบรันไปเรื่อยๆลุครวบรวมถ่านไฟฉายได้จำนวนมาก ไหนๆมาถึงที่นี่แล้วก็ขอกลึบสักหน่อย สักพักไฟก็ตกและเหมือนจะดับ ที่นี่มีห้องใต้ดิน ลุคเดินลงไปดู มันมีเครื่องปั่นไฟอยู่ และมีน้ำมันอยู่อย่างเหลือเฟือ ขณะที่ลุคสำรวจไปรอบๆ ก็มีเด็กคนหนึ่งใช้ปืนจี้สั่งลุคห้ามขยับ เด็กคนนี้ชื่อเจมส์ เจมส์สั่งให้ลุควางปืนลง แต่ในมือของลุคมันคือไฟฉาย ลุคล้วงกระเป๋าและบอกเจมส์ว่าปืนอยู่ที่นี่ เจมส์พยายามทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่เพื่อปกป้องตัวเอง เพราะเขาอยู่คนเดียวมาสามวันแล้ว ลุคถูกนำตัวขึ้นมาด้านบน เจมส์ให้ทำอะไรลุคก็ทำตามเพราะเห็นว่ายังเป็นเด็ก ลุคขอดื่มต่ออีกสักแก้ว แต่ไอ้เจมส์มันยิงปืนขู่ทำให้ลุคโมโหมาก เดินเข้าหาเจมส์และบอกให้ยิงเขาได้เลย ลุคบอกเจมส์ว่าเขารู้เจมส์ไม่กล้ายิง เพราะถ้าลุคตายเจมส์ก็จะต้องอยู่คนเดียว ลุคค่อยๆถามจนได้ความว่าแม่ของเจมส์เป็นบาร์เทนเดอร์อยู่ที่นี่ เธอไปที่โบสถ์เพื่อจะหาคนมาช่วย แต่นี่ก็หลายวันมาแล้วแม่ก็ยังไม่กลับมา เจมส์จำหน้าลุคได้เขาเคยเห็นในทีวีเพราะลุคชอบตะโกนใส่ไมค์อยู่เรื่อย ระหว่างที่คุยท่าทีของเจมส์อ่อนลงเรื่อยๆ จนในที่สุดทั้งคู่ก็มานั่งคุยกัน ลุคชวนเจมส์ออกไปจากเมืองพร้อมกับขอแลกปืน แต่เจมส์ไม่ไปเขาจะรอแม่อยู่ที่นี่ ลุคพยายามบอกว่าข้างนอกนั้นไม่มีใครรอดแล้ว ตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นช้าลงและก็ตกเร็วขึ้น ช่วงที่มีแสงของวันมันน้อยลงเรื่อยๆ ลุคจะไม่อยู่ที่นี่เพื่อรอให้น้ำมันเครื่องปั่นไฟหมด ถ้าเจมส์ไม่ไปลุคก็ไม่ขัดเขาจะไปคนเดียว ลุคเดินไปได้สามก้าวเขาก็หันมาชวนเจมส์อีก เจมส์ก็ปฏิเสธเหมือนเดิม ลุคเดินจะออกประตูเขาก็หันมาถามเจมส์อีก คราวนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาในร้านห้อยแท่งฟอสฟอรัสมาเต็มคอ เธอก็คือโรสนั่นเอง เธอถามหาแมนนี่ลูกชายของเธอไปทั่วบาร์ โรสหยิบปืนที่วางอยู่เล็งไปที่ลุค เธอทำปืนลั่นโชคดีที่ลุคหลบทัน ก่อนที่เธอจะทรุดตัวลงนั่งด้วยความเสียใจ ทางด้านพอเขาตื่นขึ้นมากลางถนนในสภาพมีแผลที่หัว เมื่อได้สติพอหยิบไฟฉายของเขาที่ถ่านใกล้จะหมด แล้วก็รีบไปที่ป้ายรถเมล์ซึ่งมันมีไฟสว่างอยู่ใกล้ๆ ในบาร์ลุคเจมส์และโรสคุยกัน โรสเล่าให้ฟังว่าคืนนั้นที่โรงพยาบาลเธอออกมาพักสูบบุหรี่ที่ด้านนอก ตอนที่เธอจุดไฟแช็กอยู่นั้นไฟก็ดับลง มีเสียงร้องโหยหวนในโรงพยาบาล เมื่อเธอเข้าไปในโรงพยาบาลกลับไม่มีใครเหลือ เธอรีบวิ่งกลับบ้านแต่แมนนี่ก็หายไปแล้ว พ่อของแมนนี่ชอบมานั่งที่บาร์นี้ เธอก็เลยลองมาตามหาดู โรสให้ฟอสฟอรัสแก่เจมส์ เธอสงสัยว่าทำไมจึงเหลือกันอยู่แค่นี้ และถึงต้องมาเจอกัน ยังไม่ทันที่จะพูดอะไรต่อ ก็มีเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากด้านนอก ทั้งสามคนจึงออกไปดู ทีแรกลุคจะไม่ไปช่วย แต่เมื่อเห็นเจมส์ที่เป็นเด็กและโรสที่เป็นผู้หญิงจะออกไปช่วย ลุคจึงละอายใจเลยจะออกไปช่วยเองรำคาญด้วยแหละ ลุคให้โรสคอยเปิดประตูเมื่อเขากลับมา ลุควิ่งออกมาไกลพอสมควร น่าประหลาดที่ป้ายรถเมล์แห่งนี้ยังคงมีแสงไฟ ลุคเห็นพอลนอนร้องอยู่ด้วยความเจ็บปวด ทางด้านเจมส์เขาได้ยินเสียงแม่เรียกที่หน้าบาร์ เจมส์เดินมาที่ประตูและเปิดออก โชคดีที่โรสตามมาปิดทันก่อนที่เงามืดนั้นจะเข้าถึงตัวเจมส์ ลุคใช้พลุแฟร์เป็นแสงสว่างพาตัวพอลกลับมาที่บาร์ อีกไม่ไกลแล้วมันก็จะถึง แต่ก็ล้มระหว่างทางทำให้พลุแฟร์ดับ เงามืดเริ่มคืบคลานเข้ามาหาทั้งคู่ ลุคตะโกนเรียกโรสให้เปิดประตู ทั้งลุคและพอลจึงกลับเข้าบาร์ได้อย่างฉิวเฉียดโรสช่วยพยาบาลพอลจนฟื้น พอลเล่าเรื่องที่โรงหนังให้ทุกคนฟัง พวกมันดูดตัวเข้าไป พวกมันไม่มีหน้าไม่มีตัวตน มีแต่เสียงและเงามืดเท่านั้น ในนั้นเขาตะโกนสุดเสียง แต่มันก็ไม่มีเสียงออกมา เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาอยู่ที่ไหนตั้งสามวันก่อนที่จะฟื้นขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นทฤษฎีต่างๆที่พอลเคยได้ยินหรือได้อ่านก็พลั่งพลูออกมา แต่มันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ ทั้งไวรัสกินเนื้อเอเลี่ยนจับตัวหรือโลกคู่ขนาน หรือแม้กระทั่งระเบิดนิวตรอน แต่โรสกลับคิดว่าที่ทุกคนมาอยู่รวมกันเพราะเหตุผลที่ทุกคนเคยทำผิดมาทำให้ลุครู้สึกหงุดหงิดเพราะเขาเองไม่สนใจเรื่องนี้ ถึงแม้จะเคยทำมันมา จังหวะนั้นไฟเริ่มตก โรสถึงกับจิตตกร้องหาแต่พระเจ้า พอบอกใช้ไฟฟ้าให้น้อยลง เพราะกำลังของมันไม่พอ ลุคและเจมส์ทำตามที่พอบอกเขาช่วยกันปิดทุกอย่าง และก็เหลือใช้เฉพาะที่จำเป็นเท่านั้น ทุกคนลงไปดูเครื่องปั่นไฟ น้ำมันมีเยอะจริง แต่เครื่องใช้งานมานานหลายวัน และมันใกล้จะพังเต็มที พวกเงามืดมันดูดพลังงานทุกอย่าง ถ่านไฟฉาย แบตเตอรี่รถยนต์ แต่ที่ป้ายรถเมล์มีไฟเพราะใช้โซลาร์เซลล์ ลุคถามเจมส์ถึงประตูที่ถูกล็อกเอาไว้ มันเป็นประตูทางออกเมื่อมีเรื่องฉุกเฉิน ลุคถามว่าเครื่องปั่นไฟจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน พอก็หงุดหงิดขึ้นมาซะงั้น เขาเตะเครื่องปั่นไฟจนมันแทบพัง ดีที่ทุกคนยังช่วยกันห้ามไว้ ทุกครั้งที่แสงลดลง เจ้าเงามืดก็พร้อมจะจู่โจมตลอด มาล้อมพวกเขาไว้ทุกด้านและอยู่ใกล้มากๆ ในขณะที่ทุกคนขวัญเสีย พอก็เล่าเรื่องเกาะเกาะหนึ่งแถวแถวแคโรไลนาเพื่อเป็นกำลังใจ เกาะนี้มีชื่อว่าโคอาโนส มีคนอยู่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน วันหนึ่งมีเรือสินค้าเอาของมาขาย ปรากฏว่าทุกอย่างปกติ แต่มันไม่มีใครอยู่บนเกาะเลยสักคน มีเพียงเสื้อผ้าตกอยู่ทั่วเกาะ บ้านเรือนข้าวของเครื่องใช้รวมถึงสัตว์เลี้ยงก็ยังคงอยู่ตามปกติ และมีรอยสลักไปทั่วเมืองว่าโคอาโทน ไม่มีใครรู้ความหมายของมัน แต่พอคิดว่ามันน่าจะเป็นคำเตือนก่อนจะเกิดอะไรสักอย่าง เหมือนเครื่องคอมก่อนการรีเซ็ต แล้วพอก็หมดสติไป ทุกคนช่วยกันพาพอขึ้นมานอนบนโต๊ะพูลพอปวดหัวมากเพราะถูกกระแทกมาก่อน ลุกไปเอาน้ำแข็งให้ ลุคนึกถึงเรื่องที่สำนักงานข่าว ตอนนั้นเขาเข้าไปในสตูดิโอ เอ ในนั้นไม่มีใครอยู่ ไฟสำรองมา ทุกอย่างทำงาน แวบนั้นลุคนึกถึงห้องควบคุม เขาเข้าไปที่นั่นเพื่อดูเทปการออกอากาศ ตอนนั้นเป็นการรายงานข่าวอากาศที่เพสกิ๊กสาวของเขาเป็นผู้รายงาน ในขณะที่เพสกำลังรายงานข่าว ไฟก็ดับและมีเสียงกรีดร้องของเธอ แล้วจอก็ดำ ลุคกรอเทปดูหลายรอบ เขาเห็นเธอหายไปแต่ตัว มีเพียงเสื้อผ้าที่ตกอยู่ อีกห้องหนึ่งมีการไลฟ์สดผ่านดาวเทียมของนักข่าวที่ชิคาโกคนหนึ่ง เขาพูดว่ามันใช้เสียงน้องชายของเขาเรียกเพื่อให้ออกไป แต่เขาไม่เชื่อเพราะน้องชายของเขาตายไปตั้งแปดปีแล้ว พวกมันสร้างภาพลวงตาได้ จงอย่าเชื่อไฟใคร ให้เชื่อไฟในมือของตัวเองเท่านั้น แล้วสัญญาณก็หลุดไป ลุคเห็นเงามืดหลายเงาเข้ามาเขาวิ่งหนีมันด้วยความตกใจมันไล่เข้ามาติดๆลุคเปิดผ้าม่านมีแสงแดดเข้ามาพวกมันจึงหายไปมันเหมือนกับที่นักข่าวคนนั้นบอกจริงๆว่าพวกมันกลัวแสงสว่างลุคเอาถังน้ำแข็งมาวางแล้วบอกว่าทุกคนควรจะไปจากที่นี่ลุคคิดว่าเหตุผลที่ทุกคนมาอยู่รวมกันก็คือกับดักเพราะที่นี่มีแสงสว่างทำให้ทุกคนมารวมกันและเมื่อใดที่น้ำมันหมดหรือเครื่องปั่นไฟพังมันก็จะเข้าจัดการทุกคนลุคพบรถคันหนึ่งเครื่องยังดีอยู่แต่แบตอ่อนสตาร์ทไม่ติดต้องหาคนไปช่วยเข็นมาที่นี่เพื่อจ้ำสายแบตเข้ากับเครื่องปั่นไฟพอไปไม่ได้เพราะเขาอาการหนักเจมก็ยังเด็กเกินไปจึงจะให้เขาคอยดูแลพอคงมีแต่โรสเท่านั้นไฟเริ่มตกบ่อยขึ้นโรสให้ฟอสฟอรัสกับเจมเพื่อไว้ป้องกันตัวลุคกับโรสรีบไปรถคันที่ลุคบอกโรสถามว่ารถคันนี้ทำไมแบตยังใช้ได้อยู่ลุคตอบชัดๆแนวโฆษณาแฝงว่าเชฟโรเลตไงโรสทำหน้าที่บังคับพวงมาลัยลุคเข็นท้ายรถทั้งคู่ช่วยกันเข็นจนเกือบจะถึงบาร์แต่ลุคเจ็บข้อเท้าเขาทนไม่ไหวจึงขอพักทางด้านเจมส์ตอนนี้ไฟตกถี่ขึ้นและอาการของพอก็แย่ลงพอขอให้เจมส์เปิดเพลง Forever ให้เขาฟังเจมส์ก็หาจนเจอและก็เปิดให้เมื่อมีเสียงเพลงพอร้องตามอย่างมีความสุขเจมส์เองก็ตกอยู่ในภวังค์มันเป็นภาพเหตุการณ์ปกติที่มีคนนั่งดื่มในบาร์และแม่ของเขาก็ทำงานอยู่ทุกคนดูมีความสุขแต่แล้วก็ต้องตื่นจากภวังค์เพราะเสียงเรียกจากพอเจมส์ลองน้ำเพื่อจะมาเช็ดหน้าให้พอไฟตกหนักจนเจมส์รู้สึกกลัวทางด้านพอเขานอนอยู่ที่โต๊ะพูลเขาเห็นเงามืดเข้ามาใกล้เรื่อยๆพอลุกขึ้นออกตามหาเจมส์ที่ห้องน้ำก็ไม่มีเจมส์พอลงไปชั้นล่างเขาเห็นประตูแง้มอยู่และมีเสียงเรียกของเจมส์พอเดินเข้าไปด้านในนั้นมันเป็นอุโมงค์ยาวพอเดินไปจนสุดปรากฏว่ามันเป็นทางตันเขาอุทานด้วยความหัวเสียพอหันหลังจะเดินกลับไฟก็ค่อยๆดับทีละดวงจนมืดสนิทแต่จริงๆแล้วพอนอนอยู่ที่นี่ตลอดภาพที่เขาเห็นนั้นคือภาพหลอนแต่ไฟตกในนี้คือของจริงๆเงามืดค่อยๆกลืนร่างของเขาจนหายไปในที่สุดทางด้านเจมส์ทันทีที่หายกลัวจากไฟตกเขาก็นึกถึงพอรีบวิ่งมาดูแต่มันก็สายเกินไปตอนนี้พอเหลือแค่เพียงเสื้อผ้าของเขาเท่านั้นระหว่างที่ลุกนั่งพักไฟฉายของเขาก็ถ่านหมดทั้งๆที่เพิ่งจะเปลี่ยนมาใหม่มีแสงไฟส่องมาที่หน้าโรสบีอาน่านั่นเองโรสรีบออกไปเพื่อจะรับตัวเธอเพราะคิดว่าเธอต้องการความช่วยเหลือแต่บีอาน่าเองก็จะเข้ามาหาทั้งคู่แต่เมื่อเห็นเงามืดขนาดใหญ่ที่ด้านหลังบีอาน่าก็วิ่งหนีไปลุคเห็นแบบนั้นก็พยายามวิ่งตามแต่ข้อเท้าที่เจ็บทำให้เขาล้มลงไฟฉายหลุดมือแล้วมันก็ดับทุกที่จึงตกอยู่ในความมืดเงามืดค่อยๆเข้ามาหาลุคเขารีบบอกโรสให้เปิดไฟหน้ารถเมื่อไฟสว่างพวกมันก็หายไปจนหมดโรสไปเอาตัวลุคออกมาแล้วก็นั่งที่หน้ารถนี่ไงเห็นยี่ห้อไหมคราวเนี้ยเชฟโรเลตตอนนี้ไฟของรถกำลังจะหมดลงลุคหักเสาอากาศรถเอาผ้าพันแล้วชุบน้ำมันเพื่อจะทำเป็นคบเพลิงแต่โรสเธอก็ลืมไฟแช็กไว้ที่บาร์โรสพาลุคมาที่ศูนย์บริการสังคมสงเคราะห์โรสเคยใช้ชีวิตที่นี่อยู่ช่วงหนึ่งเธอมีที่สูบบุหรี่เลยรู้ที่เก็บไฟแช็กโรสให้ลุครอที่นี่เธอจะไปเอาแอลกอฮอล์ที่ห้องเก็บของเผื่อมันจะใช้ประโยชน์ได้โรสหาของที่ต้องการได้เธอได้ยินเสียงเด็กร้องไห้และก็จำได้ทันทีว่ามันเป็นเสียงของแมนนี่โรสเดินออกไปด้านนอกเห็นรถเข็นเด็กของแมนนี่จอดอยู่ที่เสาต้นหนึ่งซึ่งมีไฟส่องสว่างโรสรีบเข้าไปดูทันทีที่ไปถึงเธอรู้ได้ทันทีว่าถูกพวกมันหลอก ทางด้านลุคที่เขานั่งรอจนรู้สึกว่านานเกินไปจึงตามออกมาดู แต่มันก็ไม่ทันเขาเห็นร่างโรสหายไปต่อหน้า ลุครีบกลับไปที่รถแล้วรีบเข็นไปที่บาร์ทางเจมส์ที่ไฟกำลังตกอย่างหนักเจมส์ได้ยินเสียงเรียกจากแม่ของเขาเงามืดเริ่มใกล้เข้ามาแต่ลุคก็มาถึงพอดีเจมส์เข้าไปกอดลุคด้วยความหวาดกลัวลุครีบต่อสายเพื่อจะพ่วงแบตสตาร์ทลุคจะทำหน้าที่คุมเครื่องปั่นไฟเจมส์จึงจะต้องเป็นคนสตาร์ทเครื่องรถเจมส์กลัวมากแต่เขาก็ต้องทำเครื่องปั่นไฟจะไม่ไหวอยู่แล้วลุคเร่งเครื่องปั่นไฟเพื่อให้รถมีแรงสตาร์ทผ่านไปถึงสามครั้งรถจึงสตาร์ทติดเครื่องปั่นไฟก็น็อกพอดีลุครีบวิ่งมาขึ้นรถแล้วต้องขับถอยหลังออกไปเพราะฝากระโปรงหน้ายังไม่ได้ปิดเมื่อขับมาจนคิดว่าไกลพอแล้วลุคก็หยุดรถสั่งให้เจมส์เลี้ยงคันเร่งไว้ไม่ให้เครื่องดับลุคออกไปปิดฝากระโปรงรถไฟหน้าส่องไปเห็นทางเข้าโบสถ์ด้วยความคิดถึงแม่เจมส์ลงจากรถแล้วก็วิ่งไปลุคเองก็ห่วงทั้งคนทั้งรถเพราะถ้าไม่เลี้ยงคันเร่งรถก็จะดับถ้าปล่อยเจมส์ไปเขาก็จะต้องตายแน่นอนเมื่อเจมส์ต้องการแบบนี้ลุคจึงขับรถออกมาก่อนออกจากเมืองลุคเห็นข้อความที่สะพานมันเขียนว่าโครอาโทนในโบสถ์ไม่มีใครอยู่มีเพียงเทียนที่ถูกจุดไว้มีเสียงแม่ของเจมส์เรียกชื่อเขาเงามืดเข้ามาด้านหลังของเจมส์ทันใดนั้นก็มีเสียงดังที่ประตูพร้อมกับแสงจ้าสาดเข้ามาลุคขับรถชนประตูโบสถ์เข้ามาและจอดคาไว้ลุคสั่งให้เจมส์ขึ้นรถแต่เจมส์กลับวิ่งหนีลุคจึงลงมาเพื่อจะลากตัวเจมส์ขึ้นรถเจมส์วิ่งไปอยู่ในวงของเทียนที่จุดเอาไว้แต่ลุควิ่งมาได้เพียงครึ่งทางเครื่องของรถก็ดับลงไฟที่สว่างก็มืดทันทีร่างของลุคหายไปเหลือแค่เพียงเสื้อผ้าอยู่บนพื้นตอนนี้เจมส์กลัวมากเขานั่งลงกลางวงเทียนแล้วพูดแต่เพียงว่าผมชื่อเจมส์ผมยังอยู่ผมมีตัวตนซ้ำๆอยู่แบบนั้นจนเทียนเล่มสุดท้ายดับลงวันนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วในโบสถ์กลับมามีแสงสว่างอีกครั้งเจมส์ยังอยู่เขาแค่หลับไปบีอาน่าเดินมาบอกว่าที่เจมส์นอนอยู่นั้นคือที่ของเธอเจมส์จะเดินไปแต่บีอาน่าขอร้องให้เขาอยู่กับเธอบีอาน่ามีไฟฉายโซลาร์เซลล์ติดตัวเสมอด้านหน้าโบสถ์มีม้าของนายอำเภอมากินแอปเปิลที่ลุคทำตกจากรถเมื่อคืนทั้งสองจึงใช้ม้าตัวนี้ในการเดินทางเพื่อไปจากเมืองนี้พวกเขาอาจจะตั้งใจไปชิคาโกเพื่อหาผู้รอดชีวิตตามที่ลุคบอกหนังจบแล้วสวัสดีครับไปละ